ข้าวเหนียวจี่ค่ะ
อันนี้คือยังครับแม่ครับ
อันนี้คือข้าวเหนียวจี่ข้าวเหนียวจี่ข้าวเหนียว
อ่า ข้าวเหนียวข้าวเหนียวจีเนาะโอ
ไม่ใหม่ <laughs> แซ่บใส่ไข่มุ่นใส่
้ นี่ ครับผม
มุ่นใส่ไอ้มะพร้าวค่ะอ่า
มะพร้าวโอเค
นี่ค่ะ
หากินยากนะครับ เดี๋ยวนี้
อ่า
อืมนี่คุณแม่
อันนี้สวย
สวยนะครับ โอเค ต้องใส่ไข่ด้วยไหมครับแม่
ใส่ค่ะด้วยไข่
ใส่ไข่ด้วยอืมนี่
อันนี้ไข่ค่ะ
ปึ๊บ
นี่
นี่ใส่ไข่
ส่วนผสมใส่ไข่ค่ะ
ครับ
ทาไข่ ไม่ทาก็ได้
อืม
คนไหนไม่ชอบทาก็ใส่เกลือเฉยๆค่ะ
อ่าแล้วแล้วข้าวเหนียวนี่ข้าวเหนียวธรรมดาหรือข้าวเหนียวไงครับ
ค่ะ ข้าวเหนียวมูนค่ะ
ข้าวเหนียวมูนอ๋อ
มูนข้าวเหนียว อันนี้มันเป็นข้าวเหนียวที่ทางบ้านเรามันทำ
อ่า
ไม่ใช่เหมือนอุบลมันจะแข็งหน่อย
อ
กินืเฉยๆก็ได้ค่ะ
ม
ลองชิมดูไหมคะ
แล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวลอง
อร่อยค่ะ อ่าชิม
เดี๋ยวชิมก่อน
อ่าเป็นมูนข้าวเหนียว
อืม
อ่า แต่มันแข็ง
มูนข้าวเหนียวอืมแข็งหน่อย
ถ้ามันเป็นถ้ามันเป็นของข้าวเหนียวอุบลมันจะนิ่มค่ะ
อื
นุ่ม
มครับ
อ่ากรอบนอกนุ่มใน
ครับผม
เหมือนกับทุเรียนภูเขาไฟเลยกรอบ <laughs>
โอเคครับ นี่ที่ ที่บ้านคุณแม่ก็มีทุเรียนภูเขาไฟด้วยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ค่ะ อ่ากรอบนอกนุ่มใน
โอเค
ไร่เพชรมาวินค่ะ
โอเคไล่เพชรมาวินโอเคครับเดี๋ยวต้องไปเยี่ยมเยียนวิธีการก็คือเอาข้าวเหนียวใส่ใน
<laughs> ใส่อันนี้คือบล็อก
บล็อก
พิมพ์พิมพ์พิมพ์ให้มันเป็นสี่เหลี่ยมค่ะ
อ๋อ ครับผม
อ่า แล้วก็ไปย่าง
โอเค
อันนี้สูตรมันคือเป็นข้าวเหนียวของเขมรหน่อยนะพื้นบ้านมันมันมันถึงมันถึงแข็งอ่ะ
เขมรเลยนะครับ
ผสมกับข้าวเจ้า
อ๋อ ครับผม
ก็เขาไม่ได้ทำราข้าวเหนียว ถ้าเขาทำนาข้าวเหนียวมันจะนิ่ม
อ๋อโอเคครับ
พอมามูนแล้วมันจะนุ่มค่ะ
โอเคครับแล้วก็เอามาใส่ที่เตา
ที่เตาค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ
อ่ะ เพิ่ม
อันนี้
โอเคนี่คือการทำข้าวเหนียวจี
ข้าวเหนียวจี่
ข้าวเหนียวจีนะครับ
อ่า
แล้วจะใส่ไข่ตอนไหนครับแม่ตอนนี้
ใส่ไข่ตอนที่ว่า เอ่อ พอมันได้ที่แบบนี้เราก็จะไปเอาไข่มาทาค่ะ
อ๋อเอาไข่มาทาให้มันเหลืองกรอบหอมนี่
ค่ะ ถ้าคนไหนไม่ชอบใส่ไข่ก็ใส่เกลือ
ไม่ต้องใส่ก็ได้
ค่ะ
อ๋อครับ
ไม่ไม่คนไหนไม่ชอบทาไข่ก็กินแต่เกลือเฉยๆกับข้าวเหนียว
อ๋อกินแต่เกลือเฉยๆ <laughs> สมัยก่อนน่าจะทาแต่เกลือเฉยๆนะแม่เนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับผมโอเคครับนี่คือกรรมวิธีการทำข้าวเหนียวจีครับท่านผู้ชมเดี๋ยวลองชิมกันครับ
อ่า เอาเลยค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมนี่คือข้าวเหนียวจี่นะฮะจากคุณแม่ อือหือ
ว่าจะกินร้อนๆหนาวหนาวหนาวกินร้อนๆวันนี้อากาศรู้สึกว่ามันจะไม่เป็นใจร้อน <laughs>
อืม มันร้อนนะครับคุณแม่อื ม
ถ้าอากาศหนาวหนาวนี่โอ้ดีมากค่ะผิงไฟด้วยกินด้วยอ่ะ
ครับ ข้าวเหนียวกรอบครับแล้วก็ มันหอม
กรอบนอกนุ่มใน
หอมไข่
หอมไข่หอมกะทิ
แล้วก็ร้อนๆอ่า อร่อยครับ หาทานยากร้อนอร่อยครับ หาทานยากร้อน
อร่อยครับ หาทานยาก ร้อน
นะคะ
ครับเออฝีมือของคุณแม่
ที่ บ้านน้ำน้องน้ำอิงนะคะ
ครับผมที่บ้านบ้านน้องน้ำอิง
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับนี่คุณแม่วันนี้เดินทางมาจาก
อ่าภูขัน
ต่างอำเภอขุขันธ์เลย
ภูขันค่ะบ้านออย
แล้วมาทำอาหารให้พวกเราบ้านอาบอยนี่
อ่า
signature ครับปีใหม่ปีนี้โอ้โหเป็นบุญวาสนาของผมอย่างมาก อร่อยต้องหน้าหนาวเลยใช่ไหมแม่
ค่ะ
ทานอย่างนี้หน้าหนาว
อยู่บ้านก็ขายตอนเช้าตั้งแต่ตีห้า
อืม แล้วคุณแม่ขายด้วยนะครับ
ค่ะทำขาย
โอเค
แต่ช่วงนี้เอ่อกินปีใหม่ก่อนค่ะ
กินไปไหมก่อน <laughs> โอเคครับผมอร่อยครับท่านผู้ชมอร่อยแล้วมันหอมไข่อะแล้วข้าวเหนียวก็ กรอบด้วยโอ้โห สุดยอดครับ หาทานยาก
กรอบนอกนุ่มใน
วันนี้ บุญวาสนา
<laughs>
กรอบงับนุ่มมากครับผมอืม
อร่อยนะคะ เชิญนะคะเชิญเชิญที่บ้านน้ำอิงนะคะ
ครับผมครับ อ่าบ้านน้ำอิงเลยครับปีใหม่ปีนี้
ค่ะ
ครับ